แค่เนี้ย
ผลผลิตน้อย
เหนื่อย
โตช้า
เหนื่อย
เป็นหนี้ เฮ้ย
ขอโทษนะครับ
เมื่อไหร่จะหมด
เหนื่อย เครียด
อืม ลองนี่ ปุ๋ยแพนตาโกร ตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ทำอะไร
อะไร
เออ ไม่ได้ให้กิน แต่ให้เอาไปใช้ ใช้ ให้ใช้ ใช้ ใช้อีก แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้ ใช้
หาไป
ใช้อีก ใช้ ผลผลิตเติบโต โต โต ปลดหนี้ เมียรัก แค่ใช้เนี่ย ก็รวยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แพนต้าโกร